สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาอยู่ที่ผานกเขานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเดินที่ภูกระดึงกันค่ะ เราเดินทางมาจากนครราชสีมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ครั้งนี้ก็ไม่ได้นั่งรถโดยสารมาลงแล้ว เพราะว่าเอ่ออยากจะลงไปหลาย ๆ ที่เพื่อที่จะได้สะดวก จุดที่เรามาลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผานกเขาลงที่ร้านเจ๊กิมค่ะ นี่เลย ด้านนี้จะเป็นร้านเจ๊กิม ก็รถโดยสารหรือว่ารถเอ่อทัวร์ก็จะจอดตรงนี้ ด้านนี้ค่ะเขาก็จะมีรถแอร์ของเมืองเลยค่ะ ด้านนี้เลย ด้านนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋ว ก็จะมีไปชัยภูมิชุมแพแก้งคอจะไปกรุงเทพหรือว่าโคราชซื้อตั๋วแล้วก็รอขึ้นตรงนี้ได้เลย แล้วก็ร้านเจ๊กิมก็จะมีรถแดงค่ะ จุดจอดรถแดงอยู่ด้านนู้นเลย ใครที่นั่งรถมาลงที่ผานกเขา แล้วก็ต่อด้วยรถแดง รถแดงนี่ก็คือถ้าเหมาจะเป็นคันละสามร้อยก็นั่งได้หกคนค่ะ สูงสุดหกคน ถ้าสมมุติว่านั่งครบหกคนก็หารกันไปก็จะตกคนละห้าสิบบาท แต่ว่าถ้าใครไม่มีเพื่อนนั่งหรือว่ายังไงหรือว่ารีบนะคะ ก็คือคนยังมาไม่ครบยังไงเราสามารถที่จะเหมาได้คันละสามร้อยค่ะอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปทานข้าวที่ร้านเจ๊กิมกันก่อน ก่อนที่เราจะไปที่ภูกระดึงนะคะ เราแวะมากินข้าวที่ร้านเจ๊กิมนะคะ ก็เราอยากกินแกงคั่วหน่อไม้ดอง แกงคั่วไก่หน่อไม้ดองนี่ค่ะ หน้าตาดีมาก หน้าตาดีมาก แล้วก็จะมี
แกงคั่ว
จับชาย มีพะแนงหมู
เดี๋ยวเดี๋ยว แกงคั่วไข่พะโล้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกจานหนึ่งพะแนงหมู
แล้วก็พะแนงหมูกับผัดขิง
ใช่ใช่
นี่ค่ะ
แล้วคนขายคือลืม
<laughs> ใส่อะไรมาก็หนูก็กินได้หมดแหละค่ะ ผิดมาก็ไม่เป็นไรกินได้หมด นี่ อันนี้ไข่พะโล้นี่ค่ะ น่ากินมาก น่ากินมากเลย
แล้วตังค์ด้านในเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ที่ร้านมีข้าวต้มนะคะ ก็จะมีไข่ลวกไข่ต้ม ให้เราด้วย ด้านนี้เลย ด้านนี้เลย มีไข่ดาวน่ากินมากเลยค่ะ หมูปิ้งนี่นะนี่ที่เราได้ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเรียบร้อย หาที่จอดรถได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าจอดรถไม่ไกลมาก ตรงนี้ก็มีที่ว่างเหมือนกัน บ่ายสองสี่สิบค่ะ รถเยอะมากเลยค่ะ วันนี้วันธรรมดานะ คอยดูว่าพรุ่งนี้จะมีคนขึ้นไปเยอะหรือเปล่า นู่นรถข้างล่างนู้นจอดเพียบ เราจะขึ้นภูกระดึงวันพรุ่งนี้นะคะ กะว่าพรุ่งนี้จะได้ขึ้นแต่เช้า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปเช่าโรงแรมที่อยู่ในตรงด้านนอก แล้วเวลาที่เราจะมาตรงนี้ที่ภูกระดึงตอนเช้าเนี่ย คือมันมืดอะเราขับรถกลางคืนไม่ได้ ขับรถกลางคืนไม่ได้ ขับรถมืดๆไม่ได้ ก็เลยอาศัยว่ามานอนที่ภูกระดึงเลย แล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็จะได้ขึ้นภูเลย เดี๋ยวเราหาที่กางเต็นท์ก่อนค่ะ ว่าเขากางที่ไหน นี่ด้านนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งเต็นท์ เขากางอยู่หนึ่งเต็นท์นะคะ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูว่าเราจะไปกางที่ไหนดี เอาให้มันใกล้ห้องน้ำอะไรพวกนี้ด้วย แล้วเขาบอกว่ามันจะมีจุดที่กางเต็นท์ นี่ไงพื้นที่กางเต็นท์ นี่ ตรงนี้คือพื้นที่กางเต็นท์ แล้วเขาบอกว่ามันจะมีจุดที่ให้ชาร์จบงชาร์จแบตอะไรด้วยอะค่ะ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่ามีตรงอื่นหรือเปล่า
ดอกไม้ปิดหน้า
ปิดหน้าได้แต่ปิดหุ่นไม่ได้นะ
มันเป็นไม่ได้เนาะเพราะว่ากางไม่ออกอุ้ยดูเปล่าอืมอืมอ๋ออืมมันก็ไปทางนี้มันก็ไปทางนี้
ไปเดินกับวินแล้วเนาะ ขึ้นเลย ไม่ต้องดึง ดึงไอเนี่ยแล้วนี่ขึ้นเฉยๆนั่นน่ะดึงแค่นั้นน่ะ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอขึ้นภูกระดึงพรุ่งนี้เช้าค่ะ คืนนี้ก็นอนที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวภูฐาน สีฐานสิ ภูฐานก็ไปภูตานแล้วใช่ไหมด้านล่างนะคะ ตรงใกล้ๆ ตรงที่สถานที่กางเต็นท์ของเราก็จะมีร้านค้าสวัสดิการของภูกระดึงค่ะ ใครที่ปวดนวดมานวดเท้าได้นะคะ ใครที่เดินมาเส้นตึง จะมีร้านสระใดด้วย เดี๋ยวเราลองเดินดูให้ทั่วก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือมาเดินภูกระดึงอย่างเดียว แต่ไม่เคยเดินดูรอบบริเวณเลย เพราะว่าตอนเช้ามาก็ต้องรีบขึ้น พอตอนวันลงก็ลงมาก็เดินไม่ไหวแล้ว ด้านนี้มีห้องน้ำค่ะ มีห้องน้ำเยอะเลย ด้านล่างจะมีห้องน้ำเยอะมากเลยค่ะ สีส้มนี่คือห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็สีส้มด้านนู้นก็เป็นห้องน้ำหญิงอีกค่ะ จะมีห้องน้ำอยู่รอบบริเวณเลย ด้านล่างมีเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูห้องน้ำนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำที่ภูกระดึงนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวศรีฐาน ก็จะประมาณนี้ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้านล่างเลยค่ะ เมื่อเข้ามาในสำนักงานนะคะ ก็จะช่องที่หนึ่งก็จะเป็นการจองผ่านระบบออนไลน์ พวกจองบ้านพักพื้นที่กางเต็นท์อะไรพวกนี้ค่ะ ติดต่อนำหลักฐานมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ช่องหนึ่งได้เลย ส่วนใครที่นำเต็นท์มากางเองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเสียค่าบริการ สามสิบ บาทต่อคนต่อคืนนะคะ ติดต่อที่ช่องที่สอง แล้วก็ใครที่ติดต่อที่พักบ้านพัก แล้วก็พื้นที่กางเต็นท์ก็ติดต่อช่องที่สามค่ะ ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ นี่ค่ะ เต็นท์สวัสดิการที่เขามีไว้ให้นะคะ เต็นท์โดมเล็กขนาดนอนสามคน สี่ร้อย บาทต่อหลังต่อคืนนะคะ เครื่องนอนติดต่อที่บนเขาได้เลย เต็นท์สวัสดิการสามคน ขนาด สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อคนต่อหลังต่อคืนเนี่ยค่ะ ก็ตามช่องนี้เลยค่ะส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านนี้ก็คือจะเข้ารับฝากสัมภาระแล้วก็ประกันอุบัติเหตุคนละสิบบาท เสร็จแล้วนะคะ เราเราติดต่อด้านหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินมาด้านหลังทางนี้ได้เลยมันจะมีโซนร้านอาหารแล้วก็ของที่ระลึกนะคะ ด้านในก็จะมีร้านค้าร้านข้าวร้านอาหารอะไรพวกนี้ มีของฝากของที่ระลึกเต็มเลย เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางด้านนี้นะคะ ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูกระดึง นี่ค่ะ หลังจากที่เราติดต่อทางเจ้าหน้าที่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถที่จะมาทางด้านหลังนี้ได้ จุดที่สามนะคะ
แต่เมื่อใช่ศาสนาจะเป็นแต่สิ่งเก่งพวกนี้เพราะว่า
อาการอาคารที่สามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ใครมีสมุดสแตมป์ก็สามารถที่จะมาสแตมป์ที่ตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เรามาที่อาคารที่สามเรียบร้อย ใครมีกระเป๋าที่จะฝากลูกหาบขึ้นนะคะ ก็จะไปติดต่อที่อาคารหมายเลขสี่ด้านนี้เลยค่ะ อาคารหมายเลขสี่ แล้วก็จะซื้อบัตรสัมภาระค่ะ แผ่นละห้าบาท แผ่นละห้าบาทต่อกระเป๋าหนึ่งใบ เขียนรายละเอียดเบอร์โทร ชื่ออะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ไปด้านนี้เลย ก็จะมีลูกหาบที่เขามารับอยู่ แล้วก็จะชั่งน้ำหนักสัมภาระของเรา กิโลละสามสิบบาทค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปตรงโซนร้านอาหารกันดีกว่าค่ะด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการแห่งอุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ ร้านทิวเขากาแฟสด จะมีอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ร้านเจน้อยก็จะเป็นพวกร้านอาหาร ร้านเจเจริญ ใครที่มาพักนะคะ ก็คือกางเต็นท์ที่นี่ก่อนที่จะขึ้นเดินเขาพรุ่งนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะแวะทานข้าวที่นี่ได้เลยค่ะ ร้านเยอะอยู่นะ วันนี้แหละวันนี้เราจะมาค้างที่นี่ แล้วจะขึ้นเขาพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวจะต้องแวะมาทานข้าวร้านร้านแถวนี้ต้องลองดูก่อนค่ะว่ามีร้านไหนน่าทานบ้างเราก็แวะมาที่ร้านเจน้อยนะคะ ก็จะเป็นอาหารเช้าก็จะมีพวกไข่ลวกไข่กระทะโจ๊กข้าวต้ม ขนมปังปิ้งเกาเหลาอะไรพวกนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวพวกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะไรก็มีเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นอาหารตามสั่งเครื่องดื่มมีหมดเลยค่ะ วันนี้เรามาแล้วก็สั่งเป็นข้าวผัดไข่นะคะ แล้วก็ตำรวมคือเยอะมากค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงขออนุญาตจัดการตำรวมจานนี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ก่อนขึ้นภูกระดึงนะคะ